สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูใบเฟิร์นกันอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 3 กันแล้วใช่ไหมคะ วันนี้เป็นวันศุกร์ เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ ที่เด็กๆ จะได้ทำกิจกรรมกับคุณครู เด็กๆ ลองทายดูสิคะว่าวันนี้คุณครูเฟิร์นจะพาเด็กๆ มาทำกิจกรรมอะไร ถูกต้องค่ะ วันนี้คุณครูเฟิร์นนะคะ จะพาเด็กๆ มาทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเด็กๆ ไปเตรียมตัวกันเลย ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะนะคะ ให้เด็กๆ หาพื้นที่บริเวณกว้างๆ ภายในบ้านนะคะ เพื่อที่เด็กๆ จะได้เคลื่อนไหวได้อย่างกว้างขวางนะคะ เด็กๆ ไปหาพื้นที่กันเลยค่ะ หลังจากที่เด็กๆ หาพื้นที่เพื่อเตรียมสำหรับทำกิจกรรมเคลื่อนไหวแล้วนะคะ วันนี้นะคะคุณครูจะพาเด็กๆ ไปทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะประกอบเพลงนะคะ เด็กๆ อยากทราบแล้วหรือยังคะว่าวันนี้คุณครูเฟิร์นจะพาเด็กๆ มาเต้นประกอบเพลงอะไร เพลงนี้นะคะ เด็กๆ ต้องเคยเต้นแล้วแน่ๆ เลย ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปเคลื่อนไหวประกอบเพลงกันเลยค่ะ
กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุน ชูมือขึ้นโบกไปมา กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุน ชูมือขึ้นโบกไปมา กางแขนขึ้นและลง พับแขนมือแตะไหล่ กางแขนขึ้นและลง ชูขึ้นตรงหมุนไปรอบตัว กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุน ชูมือขึ้นโบกไปมา กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุน ชูมือขึ้นโบกไปมา กางแขนขึ้นและลง พับแขนมือแตะไหล่ กางแขนขึ้นและลง ชูขึ้นตรงหมุนไปรอบตัว กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุน ชูมือขึ้นโบกไปมา กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุน ชูมือขึ้นโบกไปมา กางแขนขึ้นและลง พับแขนมือแตะไหล่ กางแขนขึ้นและลง ชูขึ้นตรงหมุนไปรอบตัว กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุน ชูมือขึ้นโบกไปมา กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุน ชูมือขึ้นโบกไปมา กางแขนขึ้นและลง พับแขนมือแตะไหล่ กางแขนขึ้นและลง ชูขึ้น ตรงหมุนไปรอบตัว กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุน ชูมือขึ้นโบกไปมา กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุน ชูมือขึ้นโบกไปมา กางแขนขึ้นและลง พับแขนมือแตะไหล่ กางแขนขึ้นและลง ชูขึ้นตรงหมุนไปรอบตัว กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุน ชูมือขึ้นโบกไปมา กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุน ชูมือขึ้นโบกไปมา กางแขนขึ้นและลง พับแขนมือแตะไหล่ กางแขนขึ้นและลง ชูขึ้นตรงหมุนไปรอบตัว
เป็นยังไงกันบ้างคะ เพลงที่คุณครูให้เด็กๆ ไปเต้นวันนี้สนุกไหมคะ ชอบกันไหมเอ่ย ถ้าเด็กๆ ชื่นชอบนะคะ สามารถทำซ้ำได้อีกนะคะ เพื่อสุขภาพร่างกายของเราจะได้แข็งแรงและปลอดภัยห่างไกลโรคโควิดด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายคลิปวิดีโอ และถ่ายรูปภาพมาให้คุณครูส่งให้คุณครูดูในไลน์กลุ่มด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูเฟิร์นขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย